Asura เทพผู้พิโรธ Asura เทพนักรบแห่งสวรรค์ผู้ถูกหักหลังและถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศทั้งที่เขานั้นเคยช่วยกอบกู้โลกจากปีศาจโกมาหลังจากการต่อสู้เขากลับถูกเพื่อนร่วมรบหักหลังภรรยาถูกฆ่าลูกสาวก็ถูกพรากไป Asura นั้นถูกโยนลงจากสวรรค์สู่นรกแต่สิ่งที่เขานั้นมีเหลืออยู่ภายในใจมีเพียงแค่ความโกรธแค้นเท่านั้นหนึ่งในฉากต่อสู้ที่ทุกคนน่าจะจำได้ดีก็คือตอนที่สู้กับไวเซนหนึ่งใน Seven Deities เทพผู้หลงไหลในอำนาจจนคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงฉากที่ไวเซนขยายร่างจนใหญ่กว่าโลกและใช้นิ้วมือคิดจะขยี้ Asura ดังเหมือนแมลงตัวหนึ่งแต่ Asura ผู้ไม่ยอมแพ้เขาได้รวบรวมพลังแห่งความโกรธแค้นและปลดปล่อยมันอย่างต่อเนื่องจนมาสุดท้ายนั้นได้ทะลวงผ่านแขนของไวเซนและระเบิดสลายหายไปเขานั้นไม่ใช่ทั้งพระเจ้าไม่ใช่ทั้งปีศาจแต่เขาคือ Asura เทพผู้มีความโกรธเป็นพลังขับเคลื่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม